วันนี้นะ ได้สถานที่จริง จาก อาคารร้างบริเวณใกล้ๆสถานี เป็นอาคาร2ชั้น มีห้อง เราจะประมาณว่าเราขึ้นมา search วันนี้มีอุปกรณ์อะไรมาด้วย วันนี้มีแก๊นนะครับ มีแก๊นมาด้วย วิธีการประกอบแก๊นวิธีการใช้แก๊นก็ประยุกต์เอา เนื่องจากทางหนี นะครับ ทางหนี เราจะออกหน้าต่างบานนี้ จุดยึด มีให้ยึดแบบ2แบบนะครับ แบบแรกนะ ไปดูอันนู้นก่อนแบบแรกตามมา แบบแรกนะครับ อันนี้ได้ทำไปแล้ว พัง แหย่รูเข้าไปนะครับ จนทะลุออกมากล้องตามมา ทะลุเข้ามานะครับทะลุเข้ามาที่นี่ แล้ว เอาห่วงแบบที่เคยมีที่เคยเห็นคลิปที่แล้วร้อยเข้ามานะครับแล้วออกแบบที่2นะครับแบบที่2ผมบอกอีกฝั่งนู้น แบบที่2เดี๋ยวจะออกแบบที่2นะ แบบ2เนื่องจากเรามีแกน เราจะหนีไฟจากการปิดล้อมนะครับ แจ้งสัญญาณส่งสัญญาณขอเมเดไปแล้วแล้วเรามี อุปกรณ์ bailout อยู่ข้างเอวเรานะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับตัวนี้มีหลายยี่ห้อเลย CMC เพชรก็มีอันนี้ของ sterling นะ ติดต่อสอบถามไปซื้อใครอยากได้ไปซื้อกับเสียปอนะครับ CM Tactical ที่เชียงใหม่เนาะ เสียปอเขาเอาเข้ามาขายผมซื้อกับเสียปอเขาเอาเครดิตเสียปอเขาหน่อยนะครับ ประกอบนะครับ ผมใช้วิธีนี้ นะครับ เอาแกนเข้าไปขัดนะ เดี๋ยวรอกล้องก่อน เอาแกนเข้าไปขัดนะครับเอาแกนเข้าไปขัด การ นะครับ จากครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้ว snap link ตัวนี้ผมไม่ได้ไม่เกี่ยวไว้นะตอนนี้แก้ใหม่เกี่ยวคาไว้เลยนะครับ snap link ตัวนี้นะ ดึงอุปกรณ์ตัวนี้ออกมา ปึก นะครับ เกี่ยว ล่นครับล่น มาก่อนดึงออก เกี่ยวไปที่ snap link เกี่ยวไปที่ ฮูลิแกนนะครับ ครับได้แล้ว จุดยึดโดยประยุกต์การใช้แกนขึ้นมาด้วยปกตินักดับเพลิง ของเรานะครับ ไม่ค่อยมี ถือแกนขึ้นมาในการเซิร์ฟกันเท่าไหร่เนาะ ควรจะมีเนาะแกนสักหนึ่งตัวเอาไว้พังทลายประตูนะครับ เอาไปช่วยตัวเองได้ด้วย อันนี้อุปกรณ์ประกอบเนาะ ถ้าไม่มีก็เป็นแบบวิธีแรก หาจุดยึดนะครับยึดที่ขอบนี้นะครับหรือขอบหน้าต่างนะครับเป็นอีกวิธีหนึ่งแต่อันนี้ประกอบ โดยฮูลิแกนนะครับ ไปครับเลื่อน กดเลื่อนมา ครับ ดึงออกดึงออกดึงออกนะครับมือขวาดึงออก หันมา นะครับ ครับ มือขวากดไว้มือซ้ายดึงเชือกครับ ทางนี้ดึงออกไป ไปต่อ ช่วงหน้าสิวหน้าขวานเนาะเราจะโดนปิดล้อม สติแล้วกัน มีสติไว้ก่อน มีอุปกรณ์แล้ว ไฟล้อมแล้วอย่าไปห่วงมาแล้วนะครับ ว่าไอ้ของที่เราจะทิ้งไว้จะเสียหายไหมมันไหม้หมดแน่แต่ชีวิตต้องรีบออก ยังต้องต่อไปนะ ปึ๊บ ขึ้นมา ครับ ตัวนี้นะครับ เอาให้เผื่อออกไปนิดเดียวพอเนาะ อย่าเผื่อไปเยอะ เอาให้ตัวเองพ้นนะครับ ออก นะครับ อ๋อผมลืมไปอย่างหนึ่ง ถ้ามันเป็นกระจก แกนตัวนู้นมันต้องพังกระจกนี้ก่อน พังกระจกหมดเลยนะครับแต่อาคารนี้เขาพังมาแล้วผมก็ไม่ได้พังเขาครับเขาพังกระจกเคลียร์ถุงมือเคลียร์นะครับเคลียร์กระจกออก ผมจะไปแล้วนะ ยังไม่พอขออีกนิดนึง เพราะมันตึงนะครับ มั่นใจตัวนู้นเนาะ กล้องกลับไปที อันนี้เราช้าๆนะมั่นใจ ไปได้นอนน้ำหนักเรานะครับ น้ำหนักของเรา ตัวผมหนัก65 โลอุปกรณ์ ชุด BA อุปกรณ์ประกอบน้ำหนักเท่าไหร่คุณรู้อยู่แล้วเนาะ20 โลขึ้นตอนนี้น้ำหนักก็เกือบ100 โลแล้ว แล้วแต่บุคคลเนาะ ไปนะครับ อึ๊บทิ้งมาเลย ครับทิ้งมาเลย ครับ อย่างที่บอก ผมทิ้งไอ้นี่มาเยอะไปหน่อยนะ บอกเลยว่าตัวนี้ปล่อยมาเยอะเผื่อมาเยอะเกินไปที่จริงตัวเราจะต้องมาอยู่บนนี้นะครับ กลับไปดูที่แกน ตึงไหม ที่แกนตึงนะครับกล้องกลับมา กล้องกลับมานะครับ อันนี้สูงกว่าเดิมคลิปที่แล้วบนรถอันนี้เป็นชั้น2เดิน ครับเดิน กดปล่อยกดปล่อย กดปล่อย กด นะเรากด ที่ตัวนี้ หรือบางคนเรียกเป็น descender ก็ได้ ครับ ถ้าพวกโรยตัวเป็นเรียกว่า descender ได้เนาะกดปล่อยพอเราปล่อยครับหยุด กดไปที่ตัวมันกดเข้า ครับเดินได้เลย เดินมาเดินมาเดินมา ทีนี้ทำยังไงถ้าเกิดเพลิงไหม้จริง เราเดินจนสุดออกไปเลยนะครับ ตรงสาย ที่สายนี้จะมีห่วงล็อกอยู่ แต่เราปลอดภัยแล้วอุปกรณ์ในนั้นถ้าเกิดเพลิงไหม้จริง ก็คงโดนเผาไปแกนมันคงแกนอยู่ได้ แต่สายเสยก็คงจะไหม้ไปด้วยนะครับ ไหม้ขนาดไหน มันได้ NFPA อยู่นะมันทนไฟได้อยู่ โอเค คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับจากพวกเรา ทีมงานดับเพลิง อบต.ราชาเทวะครับขอบคุณครับ